เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับช่อง BornTravel กันอีกแล้ว และวันนี้ก็ถึงคิวของเจ้า Insta360 Go 3S นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Go 3 ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะสามารถถ่ายที่ 4K ได้นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมก็ จัดมาครับผมนะ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันเนี่ย <laughs> นานมากๆเลยก็จะได้ถึงคิวของเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว gopro 13 นะครับ หรือว่า dji Action 5 อะไรเงี้ยจะออกมานะครับ หรือแม้กระทั่งรุ่นพี่อย่างเจ้า Insta360 Edge Pro อาจจะมีรุ่นที่ 2 ออกมาในปีนี้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราวันนี้นะครับก็จะเอาไปถ่ายนะครับ เทียบกับเจ้า Go 3 ธรรมดาตัวนี้นะครับที่เรา เคย ใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเจ้า Go 3S มาเปรียบเทียบ compare กัน แล้วก็จะเก็บเบื้องหลังจากเจ้า Edge Pro ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับแกะกล่องกันเลย unbox กันเลยนะครับ ไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดมานะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแทบจะเหมือนจากเจ้า Go 3 ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ นี่แหละถ่าย 4K ได้นะครับนะ แล้วก็จะมี Apple My Find My นะครับในการค้นหาได้ด้วยนะ <laughs> เป็นอุปกรณ์ที่นอกค่าย Apple นะ แต่ว่าสามารถใช้แอปของ Apple ในการค้นหาได้นะครับนะก็เครื่องศูนย์ประกันศูนย์ไทยนะครับนะแกะกล่องเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะว่าเป็นแบบไหนยังไงเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาก็เลยกว่าจะได้แกะกล่องก็นานหน่อยครับเปิดมาดูกัน อ่ะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสีดำนะครับผม ไปดูข้างในฮะเป็นยังไงโอ้โหตัวมันใหญ่ขึ้นป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาลองดูซิ เห็นเขาบอกว่า body มันน่าจะเท่ากันอยู่นะครับนะเดี๋ยวมาลองดูนะ โอเค แกะออกมาดูก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ เข้มจริงๆนะครับนะโอ้โห สีดำสวยนะครับสวยนะครับสำหรับเจ้า Insta360 Go 3S นะครับตัวนี้นะนี่เห็นไหม casing ของเขาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าเป็น 3S นะครับส่วนเจ้า Go 3เนี่ยมันก็ ไม่มีใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ โอเคลองดูซิ ใกล้เคียงกันนะครับคิดว่านะน่าจะเท่ากันแหละเขาบอกว่ามันใส่แทนกันได้ด้วยนะ casing นะครับนะโอเคเป็นตัวอัปเกรดนะ เขาบอกว่ามีขายที่แบบเป็นตัวกล้องอย่างเดียวก็มีนะแต่ว่าผมว่าซื้อแบบแพ็กเกจที่ได้ตัวกล้องแล้วก็ casing ชาร์จมาด้วยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ในกล่องมีอะไรกันอีกไหมฮะ อ๋อก็จะมีตัว ตัวนี้นะครับเป็นตัว stand ใช่ไหม เอาไว้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี้มีสกรู1/4นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว เอาไว้ติดกับ mounting นะครับก็คือตัวล็อกฐานใต้เขาบีบนี่เป็น magnetic นะครับก็โอ้ใช้ได้ครับผมดูด แรงดีจังเลยอึ๊บ โอเคเดี๋ยวดูอีกว่ามีอะไรอ๋อมีตัวที่คล้องคอนะครับนะอันนี้แต่นี่เป็นสีขาวนะครับโอ้ย นะน่าจะทำสีดำออกมานะแต่ยังว่าแหละครับ <laughs> เขาน่าจะทำเผื่อไว้อยู่แล้วเนาะ โอเคนะฮะก็ไม่เป็นไรตัวนี้ก็เอาไปตัวนิบ เอาไว้ติด หมวกนะครับนะติดหมวกได้นะครับนะโอเค หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคตัวนี้ก็ เก็บไว้ก่อนนะครับของนะดูตรงในคู่มือว่ามีอะไรไหมนะครับอย่างนี้ เบ้าตรงนี้เหรอครับเดี๋ยวขอแกะดูหน่อย อ๋อใส่ชาร์จครับผมเป็นตัวใส่ชาร์จนะครับ ใส่ชาร์จA to C ใช่ไหมโอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหม ฝั่งนี้นะครับน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับอีกทีนึงน่าจะเป็นพวกคู่มือนะครับ ปึ๊บ โอเค คู่มือต่างๆแล้วก็แน่นอนครับมีสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนะครับ unbox ก็หมดแล้วนะครับงั้นเรา กวาดออกไปก่อนนะครับกวาดอุปกรณ์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาลอง activate กันดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เราก็แกะไปเลยนะครับผม แกะแต่มาดูว่า เป็นยังไงโอ้ เนียนกริบนะครับ ตัวกล้องด้วยนะครับแกะไปเลยปึ๊บ สติ๊กเกอร์นะครับลองมาเปิดกล้องกันดูนะครับนะเปิดปุ่ม power ตรงนี้ หนึ่งที่นะครับมาดูว่ามีแบตเตอรี่ให้มาเยอะหรือเปล่านะครับ กำลัง connecting ครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยซื้อมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นเดือน2เดือนแล้วมั้งนะครับตั้งแต่เขาเปิดตัวมาเนาะแต่อย่างว่าครับไม่มีเวลาจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูแกะตรงนี้ออก เบอร์2เบอร์1ปึ๊บเอาออกไปก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็อ๋อมันต่อเครื่องไม่ได้เพราะเขาติดตรงนี้ไว้นะครับนี่ ก็ว่าอยู่เปิดทำไมไม่ติดเพราะเขา ยังไม่ได้ connect กันนะครับแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ แหมไม่ได้ดู มาดูซิมันจะว่ายังไงนะครับ ก็เป็นเรื่องภาษาครับผมนะมีภาษาไทยไหมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ซื้อเจ้า S Pro ตามมานะครับบอกว่าทำไมของผมไม่มีภาษาไทยเลยพี่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เจ้า Insta360 Go 3S ตัวนี้ก็ไม่มีภาษาไทยในตอนเริ่มต้นนะครับงั้นก็ภาษาอังกฤษครับ next ไปแล้วก็เขาบอกให้ทำการเชื่อมต่อแอป Insta360 นะครับ แน่นอนครับผมเดี๋ยวหามือถือก่อน นะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าแอป Insta360 ก่อนนะครับปึ๊บนะเปิดขึ้นมาครับผม เพราะว่าเราจะต้องทำการ Connect กับกล้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวปึ๊บนะครับ ตั้งค่า เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธก่อนลืมเปิดนะครับแป๊บหนึ่ง ชึบชึบอ่ะ โอเค ปึ๊บนะครับเราก็เข้ามากดที่ตัวรูปกล้องด้านล่างนะครับผมอ่ะ อันนี้มันจะเชื่อมต่อเจ้า X4 เดี๋ยวเราหาเจ้าตัว 3S ครับนี่เปิดเครื่องมาแล้วมันจะมีนะครับให้เราเลือกนะมีหลายเครื่องตอนนี้มี Go 3 Go 2 นะครับ อ่ะ Go 3S ตัวนี้ครับเดี๋ยวเรา confirm นะครับอ๋อมันบอกว่าให้มีการ พบเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับก็แน่นอนครับผมดาวน์โหลดก่อนนะครับเพราะว่า ครั้งแรกส่วนใหญ่เนี่ย activate เครื่องเนี่ยเราจะต้อง connect แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนเนาะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะเขาบอกว่ามีการเชื่อมต่อมานะครับเราก็ทำการกด confirm ไปเลยนะครับผม ปึ๊บนะกด ปึ๊บทำการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับตัวกล้องก่อนนั่นเองนะฮะในครั้งแรกนะเพื่อนๆคือเหมือนกันแทบทุกยี่ห้อนะครับเดี๋ยวนี้เขาต้อง activate แทบจะทุกอย่างแล้วนะครับนะไม่มีอะไรอ่ะกดเข้าร่วมไป ปึ๊บนะเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้า Wi-Fi นะครับเพื่อจะถ่ายโอนเฟิร์มแวร์นะครับลงไปในอัปเดตสำหรับกล้องที่แบบเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะก็อัปโหลดเฟิร์มแวร์ไปให้อุปกรณ์นะครับผมกดไปเลย โอ้เขาบอกว่าแบตเตอรี่ต่ำมันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปหาสายชาร์จมาเสียบแล้วก็ นั่นแหละต่อ power bank แป๊บหนึ่งครับไป อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อพอดีแวะไปชาร์จแบตมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะมาลองกันนะฮะ พอดีนะ <laughs> ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะก็ไปชาร์จแบตสักหน่อยนึงเดี๋ยวมาลองทำการ connect ดูนะครับว่าเขาจะให้ เข้าร่วมได้หรือยังนะครับลองกดเข้าร่วมไปปุ๊บ นะครับลองดูอีกทีนึงเชื่อมต่อใหม่ครั้งหนึ่งก็คือไปชาร์จแบตมาแล้วน่าจะพอมีแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นเนาะ ลองกด ผ่านนะครับรอบนี้นะครับสามารถจะอัปโหลดเฟิร์มแวร์นะครับไปที่เจ้า Go 3S ได้นะครับผมกำลังตรวจสอบ checking นะครับเฟิร์มแวร์อยู่เนาะก็ช่วงนี้เดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงที่เขาอัปเดตนะครับ โอเค รอครับตอนนี้รอได้อย่างเดียวประมาณสัก 4-5 นาทีเดี๋ยวไงผม ถ้ามันช้าเดี๋ยวผม skip ไปก็แล้วกัน โอเคก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยว <laughs> ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า Quick Reader นะครับสำหรับใช้กับเจ้า Insta360 Go 3 กับ Go 3S นะครับก็ซื้อมาพร้อมกันนะครับนะเพราะว่าเราจะสามารถถ่ายโอนนะครับก็คือมันจะเป็นเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บนะครับแกะปึ๊บ ระหว่างรออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับก็เอาของมาดูเราก็ยังไม่ได้ใช้สักทีนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนะเป็น Quick Reader ก็คือสามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลนะครับผมนะเอาเจ้า Go 3 นะครับแปะเข้าไปแล้วก็จะสไลด์นะครับเป็นแบบUSB-C นะครับ Type C หรือว่าจะเป็นสาย Lightning นะครับใช้กับ เจ้า iPhone นะรุ่นเก่าๆนะครับนะ <laughs> ได้นะครับก็จะถ่ายโอนข้อมูลนะครับไปเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยลองมาตัดต่อในแอปกันดูไหมเนาะเพราะว่าใช้กล้อง Insta360 มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็นานอยู่นะ <laughs> ช่องนี้ก็ปี2ปีแล้วมั้งนะครับเนาะ 2-3 ปีแล้วมั้ง เรายังไม่เคยมาตัดแอปผ่านมือถือหรือ iPad กันเลยใช่ไหมเนาะเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวลองเนาะลองดูดีกว่าเอาเจ้า Go 3 ตัวนี้นะครับลองติดจาก Quick Reader ของเขาแล้วก็ลองเสียบเข้ามือถือดูนะครับมันจะถ่ายโอนข้อมูลได้ไวนะครับนะเพราะปกติเขาจะใช้ Bluetooth Wi-Fi เชื่อมต่อกันแล้วมันก็ค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าสมมติเราถ่ายโอนไฟล์สักหนึ่งอันเนี่ยที่เราไปถ่ายเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายกันด้วยนะครับนะเมื่อถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราเอาไฟล์ footage เนี่ยในกล้องมาเสียบดูว่าจะถ่ายโอนได้เร็วกว่ากันประมาณไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองexport นะครับวิดีโอจากมือถือกันอีกสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทำคลิปต่อไปก็แล้วกันนะ เพราะยังไม่เคยทำคลิปตัดต่อพวกกล้อง Action Cam เลยมั้ง แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะครับปกติผมตัดต่อใน PC นะครับก็เลยไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ข้างในมีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็น่าจะไม่มีแล้วนะมีแค่คู่มือนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้รอระหว่างรออัปเดตไปนะครับ ก็เก็บของไปก่อนนะครับ ปึ๊บโอ้ยไปชนกล้องนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมันนานหน่อยนะครับช่วงแรกนะครับ โอเค นะ ก็แวะมาอัปเดตอันนี้สำหรับเจ้ากล้อง Insta360 S Pro กันสักนิดนึงนะครับก็เปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับพอดีว่ารู้สึกว่าเฟิร์มแวร์ที่อัปเดตมาใหม่ช่วงหลังนะครับมันจะมีในส่วนของเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเฟิร์มแวร์รุ่นล่าสุดของเขาเท่าไหร่แล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะฮะ ไล่ลงไปดูข้างล่างเนี่ยเวอร์ชันนี้ครับผม 1.0.60 นะครับนะตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถมันมีเขาเรียกอะไรอะ ไฟล์ วิดีโอนะครับไฟล์วิดีโอด้านนี้นะครับสไลด์ให้ดูด้านข้างเนี่ยแล้วปกตินะจะเป็น standard อย่างนี้เนาะแล้วมันก็จะมีพวก Vivid นะครับนะแล้วตอนนี้นะครับแฟลชเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นรู้สึกเป็น Leica Net นะครับกับ Leica Vivid นะครับนะที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปไหนแล้ว ปึ๊บนะครับเนี่ย เดี๋ยวกดไม่โดนนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นเนื้อไฟล์สีที่ ให้มัน เหมาะกับตัวเลนส์ Leica นะครับของเจ้า S Pro นะครับนะตัวนี้นะครับก็เอามาอัปเดตกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอัปเดตนะฮะค่อนข้างนานนิดนึงเขาถึงต้องให้เราชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมก็เลยไปชาร์จมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อที่จะ ให้มันแบบใกล้ๆเนาะแล้วก็เอามาอัปเดตประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยในการเก็บเบื้องหลังด้วยนะครับผมจะลองใช้โทนสีที่เป็นของ Leica ในตัวนี้ดูนะครับนะว่าจะเป็นประมาณไหนยังไงนะครับนะ ว่าจะสวยกว่าเดิมไหมนะครับนะ สีเป็นยังไงเพราะผมเองก็ไม่เคยใช้นะครับปกติใช้ standard อย่างเดียวเลย Vivid แทบไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับตอนนี้เขา restart อุปกรณ์ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Go 3S นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอดูนะครับนะเนี่ยเขาปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเขาให้ทำการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วเนาะกด confirm นะครับ ปึ๊บนะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะฮะ โอเคกดเข้าร่วมอีกทีนึงครับผม ปึ๊บนะฮะตัวสีดำค่อนข้างสวยนะ หลังจากใช้สีขาวมาสักพักหนึ่งตั้งแต่ Go 2 แล้วเนาะ เปิดใช้งานครับ เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูสักหน่อยนะครับ ก็มีโหมด photo นะครับนะ วิดีโอนะครับ freeze frame video นะครับ time lapse นะครับ time shift นะครับ slow motion นะครับ loop record star lapse นะครับ แล้วก็มี interval photo นะครับ HDR photo นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวดู interval photo สิ รู้สึกว่าเขามีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอเคสไลด์ขึ้นสไลด์ลงก่อนอ๋อเลือกความ แนวเนาะจะเอาแนวไหนนะครับ อ๋อโอเคประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ เขาสอนใช้อยู่นะครับนะ โอเค ปึ๊บ โอเค ยังไม่เสร็จ ทั้งหมดแล้วน่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูโหมดแรกของเรากันนิดนึงนะครับนะโหมดแรกนะครับเดี๋ยวผมไปดูวิดีโอก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเซตตัวกล้องนิดนึงดีกว่าให้เขาแบบ ไม่โฟกัสบูบาบแบบนี้นะฮะแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาดูในส่วนของโหมดวิดีโอก่อนนะครับเขาเปิดมาใน 2.3 ไอ้ 2.7K 30 เฟรมนะแต่ว่านี่ฮะสามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือที่ 4K นะครับ 30 เฟรมนะครับผมนะ แต่ก็ลองดูครับ Full HD ก็ได้นะ Full HD ได้ 50 เฟรมเนาะ แล้วก็ 2.7K ก็ได้ 50 เฟรมนะครับนะรู้สึกจะ ไม่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีที่ก็แล้วกันนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราลองตั้ง 4K ไว้ก่อนนะครับนะ ก็การสั่นครับมีแบบ standard นะครับมีแบบ High มีแบบ Max นะครับผมนะ โอเคงั้นก็ standard ไปกันแล้วกันนะครับนะก็โหมดแรกก็คงไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ดูดิ ตัวสีนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีแบบ ฟิลเตอร์ที่เป็นตัวใหม่ใช่ไหมครับ ฟิลเตอร์ Vivid นะครับนะ อันนี้เป็น Portrait นะครับ อันนี้ Standard นะครับธรรมดา Portrait ก็น่าจะถ่ายคนนะเนาะ <laughs> โอเคนะครับ โอเค ลองดูนะ Vivid นะครับ มี Flash นะครับ มี Biking นะครับ มันก็เริ่มมีมาตั้งแต่ช่วงเจ้า Go 3 แล้ว น่าจะคล้ายๆกันนะครับนะ Urban นะครับ Night Ocean อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ ผมว่าผมรู้แล้วล่ะ ว่าคอนเทนต์นี้เราต้องถ่ายอะไร เราต้องถ่ายอันนี้แหละ พวกสีต่างๆนะครับนะ เพราะว่าคลิปคราวก่อนๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลง detail ในส่วนของเรื่องของ พวก ฟิลเตอร์สีต่างๆนะครับ ที่เขาให้มาเนาะ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราทดสอบกันเนี่ยอาจจะถ่ายกันด้วยสี standard เปรียบเทียบกับ สีที่เป็นของฟิลเตอร์ต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะอย่างเช่นออกไปขี่จักรยานนะครับนะเราก็ใช้ของ biking นะครับอะไรประมาณนี้เนาะนี่สีของในเมืองเหรอ <laughs> urban นะฮะ แล้วก็โอ้ snow หิมะเราไม่มีนะ <laughs> โอเคมี night 1 night 2นี้นะครับ ocean นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ มาดู preview กันคร่าวๆก่อนเนาะ ต่อไปครับโหมด photo นะ photo มีอะไรบ้างนะก็มี Pure Shot นะครับนะสามารถถ่าย Pure Shot ได้เลยหรือว่าจะถ่ายเป็น JPG นะครับหรือบวก RAW นะครับ ก็ คล้ายๆเดิมนะครับนะไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปครับ HDR Photo นะครับ ก็เป็น JPG นะครับ 16:9 นะครับ หรือ 2.7 ส่วน1ครับ ก็แล้วแต่นะขนาดเนาะ ปกติเราก็ถ่ายกันลงคลิปแล้วก็อาจจะ 16:9 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ Interval Photo ก็เช่นกันนะครับผมนะ ก็โหมดถ่ายรูปแหละครับนะ แต่ว่ามันจะไม่มี Pure Shot ให้นะครับ 16:9 นะครับเดี๋ยวค่อยไปลองกัน ต่อไป Star Lapse นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ JPG นะครับนะ JPG หรือ JPG บวก RAW นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยลองกันคืนนี้นะครับ ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะปึ๊บนะครับ ต่อไปนะครับ loop record นะครับ loop record ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับผมนะปึ๊บนะ ก็จะมี4K ได้นะครับผมนะก็คือเหมือนโหมดวิดีโอธรรมดาเลยนะครับ จะ loop กี่นาที1นาทีทุก1นาทีนะครับ3นาที5นาทีจนถึงสูงสุด 30 นาทีนะครับนะโอเคงั้นปกติเราก็ถ้าเรารออะไรประมาณ3นาทีอย่างที่เขา setting มาให้ก็โอเคนะฮะการทรงการสั่นนะครับเหมือนกันเลยนะครับโอเคไป slow motion ดูที่ถ่ายได้เท่าไหร่นะครับ 2.7K 100 เฟรมนะครับนะหรือว่าจะเป็น Full HD นะครับ Full HD ได้ถึง 200 เฟรมนะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องไปโยนไปตองกันอีกแล้ว <laughs> โอเค หรือเอาสายยางฉีดน้ำดินะครับ อ่ะโอเค ไปต่อครับ Time Shift นะครับ Time Shift ของเรานะครับปึ๊บนะครับ ดูซิมีอะไรบ้าง ถ่าย 4K 30 เฟรมนะครับผมได้นะฮะ หรือว่า 2.7K 30 เฟรมนะครับ ประมาณนี้ส่วนใหญ่เอาตั้ง 4K ไว้เลยนะครับปึ๊บต่อไปฮะ Time Lapse มาดูซิ Time Lapse ได้เท่าไหร่ Time Lapse นะครับ ก็อ๋อจะเป็นการตั้งถ่ายว่ากี่วิกี่นาทีนะครับนะสึกความละเอียดนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้เท่าไหร่นะไม่ได้บอกในนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละครับเต็มเซนเซอร์ <laughs> ต่อไป Free Frame Video ครับนะ Free Frame Video นะครับ ถ่ายได้ 4K นะครับ 30 เฟรมนะครับผม ratio นะครับ 4:3 ถ่ายแบบ 4:3 ไปเนาะเนี่ยเขาก็จะเล็งเฟรมตรงกลางให้แบบนี้ได้นะครับผม โอเคแล้วก็โหมดวิดีโอเนาะปึ๊บเราไปดูโหมดตรงนี้ preset ต่างๆนะครับ ก็จะมี skiing นะครับ biking นะครับนะ outdoor นะครับนะ walk นะครับ preset ที่เขาเซตมาให้นะครับนะสำหรับ skiing อะไรประมาณนี้นะอ๋อโอเคปึ๊บเราก็กดออกไปก่อนแล้วกันนะครับดูสิหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับนะน่าจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันต่อครับที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ สไลด์ลงมานะครับ อันแรกก็คือเป็นตัวล็อกเนาะล็อกแบบเมนูไม่ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมานะครับนะ โอเค ต่อไปเป็น lock screen นะครับ lock screen เนี่ยก็คือถ้าเราล็อกไปแล้วเนี่ยเราต้องปัดหน้าจอขึ้นนะครับก็เอาไว้นะ แล้วก็แสงไฟ LED จะเปิด High Medium หรือว่า Low หรือว่า Off ไปเลย เห็นไหม Off ปุ๊บ ไฟตรงเนี้ยไม่ติดเลยนะครับเนี่ยไฟไม่ติดเลย อันนี้นี่เป็นไฟตัวเครื่องบอกให้รู้ว่าทำงานเฉยแต่ไฟตรงนี้อ๋อโอเค ลอง off ที่ off โอเค off ปุ๊บไม่ติดนะครับ โอเค high ก็แสงสว่างจะสว่างที่สุดนะครับ ถ้า medium มองอันนี้แทบจะไม่ต่างนะครับ ผมขอดูตาจริงแป๊บนึง อาจจะไม่เห็นยังไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ ก็เปิด high ไว้แล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูเสียงนะครับ เสียงวิดีโอนะครับ จะดังมากดังน้อยนะครับ หรือว่าปานกลางหรือว่าปิดไปเลย เสียงวิดีโอหมายถึงว่าเสียงที่เรากดติ๊กติ๊กเนี่ยฮะ นะครับ เสียงเมนู <laughs> เสียงทัชนะครับ กลางๆก็พอนะครับ ต่อไปค่าแสงนะครับเนี่ยลดสว่างหน้าจอ ครับปึ๊บปึ๊บหมดเลยหมดได้แค่นี้ ครับโอ้หมดได้ยันเกลี้ยงเลยนะถ้าดันขึ้นมาแสงก็จะสว่างขึ้นนะครับ โอเคจะนี้เป็น P recording นะครับจะ ถ้าเกิดเราเปิดไว้เนี่ยนะครับประมาณ10 วิถึง 30 วินะครับเราก็จะทำการ record ให้ก่อนนะครับแต่มันก็จะเปลืองแบตหน่อยนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็รู้สึกจะเป็น Auto Interval Video นะครับผมนะ จะเป็นการถ่ายวิดีโอให้นะครับ แบบว่าถ่ายแล้วก็หยุดแล้วก็ถ่ายหยุดนะครับ ในช่วงที่เรากำลังแบบอาจจะเป็นช่วงแบบขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางไกลๆนะครับ จะได้ footage ที่เราไม่ต้องมากดหยุดกดอัดเองนะ เดี๋ยวเราไปลองดูทีนึงนะครับ โอเคก็กดนะครับ จะเป็นส่วนของ interval video นะครับ แล้วก็มี cooking นะครับทำอาหารขับรถนะครับ เล่นบาสเกตบอล หรือว่าเป็นการวิ่งการขี่มอเตอร์ไซค์หรือให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะ ถ่าย Vlog เราก็เหมือนเดินเดินเดินไปเนาะ อ๋อโอเค เดี๋ยวเราไปลองดู กันนะครับ ปกติเนี่ยผม ไปปั่นจักรยานก็เหมือนมอเตอร์ไซค์นะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านิดหนึ่งนะครับผม เรามาดูกันต่อเมื่อกี้นะครับ Interval Video เนี่ยเขาจะถ่ายทุก 1 นาทีครับสำหรับโหมด Biking นะครับนะถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆประมาณ 1 นาที แล้วก็หยุดไปนะครับ ทุก 10 นาทีเขาจะทำการถ่ายต่ออะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ถ่ายความละเอียดเนี่ยที่ 2.7K นะครับนะเดี๋ยวเราดูซิว่าเซตอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ ปึ๊บปึ๊บครับผมไปลองดูซิ แตะได้ไหม รู้สึกว่าโหมด Biking นะครับที่เรา preset เขามี preset มาให้นะเราถ้าเรามาจะ ปรับแต่งเองนะ รู้สึกจะเป็น 2.7K นะครับ 4K อาจจะไม่ได้นะครับ แล้วถอยหลังไปดูก่อนดูโหมดอื่นนะครับ โหมดสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับปึ๊บเป็นยังไง 1 นาที 30 วินะครับ 2.7K น่าจะ fix ไว้นะครับผมนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรแบตด้วย ถ้า Vlog ล่ะ Vlog ธรรมดานะฮะ ก็ 1 นาทีเหมือนกันทุก 10 นาทีนะ interval เราจะลองดูเหมือนแบบเวลาผ่านไปประมาณไหนนะครับ ถ้าเซตเนี่ยเซตมันจะเป็น 2.7K fix ไว้เลยนะ interval ทุก 10 นาทีหรือเอาทุกโอ้ปรับละเอียดได้นะครับ 1 นาทีได้ไหม เอาหนึ่งทุก1นาทีก็ได้ก็แทบจะ ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> โอเคทุก 10 นาที ก็เหมือนฉากมันน่าจะเปลี่ยนไปไกลพอสมควรสำหรับคนที่เดินทางไกลๆนะครับนะ10 นาทีเนี่ยไปได้ไกลอยู่นะครับ อ่ะค่อยว่ากันเนาะโอเค ปึ๊บนะฮะอ่ะก็จะเป็นการเลือกโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะไปดูต่อนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเปิดตาราง 9 ช่องไหม นะครับ ถ้าเปิดก็จะเห็น มุมได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บต่อไปนะครับ มีเส้น level ใช่ไหม indicator on ก็คือมีเส้นเอียงไหมเราวางกล้องเอียงไหมโอ้เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆกล้องตัวใหญ่นะครับ โอเค ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแล้วก็ voice control นะครับ เราก็เคย เล่นกันไปเยอะแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็โอ้ นี่ครับ gesture control นะครับอ๋อนี้เปิดนะเราก็เดี๋ยวมาลองดูสิ ลองถ่ายรูปนะครับอ่ะ ให้เขาเห็นหน้าเรานะครับปึ๊บนะ แต่ตอนเนี้ย ผมเอากล้องออกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วผมจะลองถ่ายนะครับ ปึ๊บ อ่ะโอเค ผมชู 5 นิ้วไปนะครับเขาถ่ายเป็นวิดีโอนะครับทุกคน ปึ๊บตอนนี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาถ่ายไฟล์วิดีโออยู่นะครับ แต่เมื่อกี้รู้สึกไม่มีเสียงเหรอ ไม่ได้ยินนะ โอเค ดังอยู่ครับ ดังครับ <laughs> เอาได้มาครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับ เหมือนเดิมนะ แต่เรา ปิดไปก่อนแล้วกันนะ นะครับปึ๊บนะ โอเค ปึ๊บต่อไปครับก็ อันนี้จะเป็น Quick Capture นะครับ Quick Capture นะครับมีการกดนะครับ กด 1 ครั้งถ่ายวิดีโอกด 2 ครั้งเป็น Free Frame วิดีโอประมาณนี้นะครับผม เปิดไว้ก็ได้ฮะผม อันนี้เป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับนาฬิกาปลุกตัวนี้นะครับเป็น Time Capture แล้วก็จะตั้งโหมดต่างๆ ว่าเราจะเซตเวลาตอนกี่โมง จะให้ถ่ายโหมดไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้เหมาะมากกับสำหรับการถ่ายดาว <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ไปลองเพราะว่า เจ้า X3 เจ้าตัว กล้อง Go 3 ตัวที่แล้วก็มีโหมดนี้เหมือนกันเนาะเราสามารถตั้งให้เขาแบบถ่ายได้นะ เราไม่ต้องไปนั่งรอตอนเที่ยงคืนเพื่อให้ ท้องฟ้ามันมืดก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวคืนนี้ลองดู นะครับว่ามันจะถ่ายได้จริงไหม <laughs> ปกติผมจะต้องรอดึกๆ แล้วก็ไปถ่ายนะครับ อันนี้ก็การเรื่องการเก็บเสียงนะครับ audio นะครับ ก็เป็น wind reduction นะครับ stereo นะครับ แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น direct focus ก็คือเอาไว้ด้านหน้าหันด้านไหนก็ชัดด้านนั้น แต่ปกติก็เป็น wind แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าเสียงลมเข้านะ เราจะได้อันนั้นเนาะ ต่อไปนะครับก็เป็น setting ทั่วไปและ info camera เวอร์ชันต่างๆ storage ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 128 จิกนะครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นเว็บแคมได้นะต่อเป็นเว็บแคมได้นะครับผม ปึ๊บนะน่าจะ Apple Find My นะครับในการ เชื่อมต่อกับมือถืออีกทีหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปลองถ่ายจริงๆ กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการแกะกล่องก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะดูมาถึงตอนนี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราไปถ่ายคู่กับเจ้า Go 3เปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนั่นเองนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม